Feedback ตอนนั้นที่บอกว่าจากช่องสามค่ะตอนนี้คือ
เออ
ค่ะ
แบบได้คุยกับผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่มีอะไรมาบ้างไหม
คือเอาจริงๆผมก็ไม่ได้คุยอะไรกับผู้ใหญ่อะนะคะก็ยังเฉยๆอยู่เพราะว่า
ครับ
ก็แล้วแต่ผู้ใหญ่อะค่ะให้ผู้ใหญ่เป็นคนตัดสินใจ
เออ
คือถ้าสมมุติว่าเขายังอยากจะเรียกเราไปทำงานเราก็ยินดีที่จะไป
อย่างพอเราพูดออกมาหลายคนก็รู้สึกว่าอุ๊ยมันดูแรจะว่าแรงก็ดูเหมือนแรงจะว่าน้อยใจก็ดูเหมือนน้อยใจเลยไม่รู้ว่ายังไง
เท่าที่ฝนจำได้ฝนน่าจะตอบไปว่าฝนเสียใจฝนไม่ได้ตอบว่าฝนน้อยใจคือก็มีนักข่าวถามว่าฝนเสียใจรู้สึกยังไงเป็นคำถามที่จะต้องถามว่ารู้สึกยังไงก็เสียใจก็ทำงานกับช่อง3มา10กว่าปีอะเนาะ19ปีอะไรอย่างเงี้ยพอมันได้ข่าวอย่างงี้มันก็ต้องรู้สึกแต่ ก็ไม่รู้ว่าผู้ใหญ่จะให้โอกาสเราอีกหรือเปล่า
ฝนได้คิดจะไปคุยกับเขาเรียกอะไรผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือเพื่อถามไถ่ก่อนไหมว่าเป็นอะไรยังไงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมไม่กล้าถามอะค่ะฝนว่าเป็นเด็กเราก็อยู่เงียบๆดีกว่าแล้วก็รอโอกาสดีกว่าค่ะ
โอเคตบมือเลยครับผม
แล้วตอนนี้มีแบบว่าละครใหม่ๆของช่องสามติดต่อมาไหมคะ
ตอนนี้คือที่กำลังถ่ายอยู่ก็คือสุดแค้นแสนรักแล้วก็
อะฮะ
มีก็ตอนนี้
ใช่ครับ
Exact กับสุดแค้น
บนโต๊ะนะฮะก็มีโอริโอครับมี
Exact นี่ก็ 3เรื่องแล้วอะ
เออ
ขนมเป็นโยเกิร์ตเองนะฮะมีเฮอร์ชี่
จะไปถ่ายอะไรเพิ่มเนี่ย
เออๆๆก็เรียกว่าเรา
อะไรพวกนี้ครับเป็นขนมหวาน
ค่ะ
ก็เลยจะทำงานที่มีอยู่แบบไปลุย
ต่าง
ใช่ใช่
งานผู้จัดของเราอะไรอย่าง
ใช่คืองานผู้จัดนี่ก็ทำอยู่อะนะคะแล้วก็คิดว่าจะเปิดกล้องก็ประมาณปีหน้าเดือนมกราแน่นอน
กลัวประเด็นนี้มันจะแรงแบบเป็นประเด็น เราเป็นผู้นำประเด็นอันนี้อะไรอย่างงี้ไหมคะ
ฝนดูเหมือนจะเป็นผู้นำประเด็นหลายๆหลายๆประเด็น <laughs> แล้วก็มันก็จะหายไปอะนะก็ไม่เป็นไรค่ะก็แล้วแต่อะค่ะขอไม่รับรู้อะไรดีกว่า
เออๆ เออ มีเพื่อนๆรุ่นเราอะไรอย่างเงี้ยมาให้กำลังใจไหมอย่างเพื่อนซี้เราธัญญงธัญญ่าอะไรพวกเนี้ยให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยไหม
วันที่รู้ข่าวอะค่ะว่าไม่ได้เล่นน่ะธัญญานั่งอยู่ในโต๊ะอาหารด้วยนะคะ
<laughs>
ก็เห็นนางก็นั่งกินข้าวเฉยไม่ได้ <laughs> คือก็เดี๋ยวก็ ฝนว่าฝนเชื่อว่าเดี๋ยวก็คงได้กลับมาเล่นอีกอะค่ะใช้เวลาหน่อย
ช่วงนี้มันอาจจะยังเป็นช่วงที่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรกันไป
ๆชื่ออะไรเอ่ย
เออมันคงเป็นช่วงปรับเปลี่ยนอะไรกันอยู่มั้งคะฝนไม่ทราบแต่ว่าฝนคิดว่าเดี๋ยวก็คงได้กลับมาค่ะ
วันนี้ อ๋อ
ผู้จัดที่เราสนิทสนิทอะไรอย่างเงี้ยได้พูดคุยกันไหมคะ
พี่กอบสุข
พี่กอบเออพี่กงพี่กอบอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> สนิทไหม ก็พี่กอบสุขพี่กอบสุขก็บอกว่าเป็นเด็กไม่มีสิทธิ์สงสัย <laughs>
<laughs> แสดงว่าเราก็ได้คุยได้ถาม
ได้ถามต้องคุยอยู่แล้วค่ะกับพี่กอบสุขผมต้องคุยอยู่แล้วก็พี่สุก็บอกว่าเออก็มีความจริงการที่เราไม่รู้อะไรเลยมันก็ดีเหมือนกันเนาะฝนก็เลยบอกว่าค่ะก็
โอเค
ไม่เป็นไรอะเดี๋ยวฝนเชื่อว่าเดี๋ยวคงได้กลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็ไม่แน่พี่กอบก็มีละครเรื่อยๆเขาอาจจะดึงผลกลับมา
กำลังตัดเลยรูปรองเท้าใช่ไหม
ใช่ใช
เล่นอีกทีก็ได้ใช่ไหม่
พี่กงพี่ไก่อะได้คุย
คุยก็เพิ่งไปร้านพี่ไก่มา ก็ไม่มีอะไรค่ะก็ไม่ได้ถามอะไรแกไม่ถามดีกว่า
ใช่แล้วครับผม
แม่เป็นไงบ้างคะ
คุณแม่เหรอคะตอนนี้ก็อาการดีขึ้นแล้วค่ะทรงๆอยู่ก็ คือดีขึ้นบวกทรงๆคือในที่นี้หมายถึงว่าแกก็ไม่ได้มีป่วยโรคอาการซ้ำซ้อนอะไรเพิ่มขึ้นแต่ก็ ทรงๆก็คือก็ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เหมือนเดิมแต่ก็คิดว่า อายุเยอะแล้วอะนะคะถ้าสมมุติจะหายฝนคิดว่าก็น่าจะใช้เวลาอีกสักปี2ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องดูแลยังไงบ้างตอนนี้
ก็มีคนดูแลใกล้ชิดนะคะประกบตลอดเวลาแล้วก็ทำกายภาพทุกวัน
ฝนเครียดหรือกังวลอะไรอยู่ไหมคะสำหรับเรื่องของคุณแม่
เครียดค่ะคุณแม่แบบ เคยมัน บางทีเคยคิดว่าเอองานก็ดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ละครก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ทำไมเรามีความสุขไม่สุดเนาะอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังอึกๆในใจแต่ก็พยายามเข้าใจว่าเกิดแก่เจ็บตายมันก็เป็นของธรรมดานะคะอะไรอย่างเงี้ยวันหนึ่งเราก็อาจจะเป็นก็ได้เราก็ต้องแก่
คือตอนนี้คือเหมือนเราทำใจไว้เลยดีกว่าหรือว่ายังไงอะคะ
มันก็ต้องทำใจอะค่ะใช่ทำใจ
ค่าใช้จ่ายเยอะไหมคะ
จุกอะค่ะ <chuckles> เลยรับละครกระหน่ำเลย
ก็คือทุ่มเต็มที่แบบเพื่อแม่
ค่ะก็เต็มที่ก็อยากให้สิ่งที่ดีที่สุดกับเขาเพราะว่า อยากร้องไห้คือก็เสียคุณพ่อไปแล้วคุณพ่อก็เต็มที่สุดแล้วทีนี้ก็มาคุณแม่ฝนก็จะพูดกับคุณแม่ตลอดว่า
เออ
แม่จะเป็นคนสุดท้ายที่ฝนจะดูแล ถ้าไม่มีลูกนะ
อา
แต่แฟนก็ให้กำลังใจดี
ใช่แม่ไม่ต้องห่วงแม่ จัดเต็ม
เออ
ก็เต็มที่อะค่ะอะไรที่แกชอบอะไรที่แกกังวลเราก็เต็มที่อะค่ะ